สาม สอง เมื่อครบปุ๊บเดี๋ยวจะมีปุ่มขึ้นที่หน้าจอต้องรบกวนท่านผู้ว่าและก็พรีเซนเตอร์ของเราน้องเบลล่านะครับเอามือสัมผัสที่หน้าจอพร้อมกันนะครับ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ราณี ขอเสียงดังๆให้เบลล่าเลยครับ สวัสดีครับ แหม นี่คือเอากรี๊ดแค่นี้เหรอกรี๊ดแค่นี้เหรอครับ
ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงดังมากๆเลยค่ะ
มา ก็ตอนนี้ใน พี เอ ตอนนี้ทุกตึกตอนนี้โล่งหมดแล้วนะ
อ๋อ
เห็นไหม
ตายแล้วเพิ่งเห็นด้านบนค่ะ
ใช่ ผมบอกแล้วว่ามารวมตัวรอเจอเบลล่ากันเยอะมาก
โอ้ค่ะ
ให้ทักทายพี่ๆแฟนๆชาว พี เอ หน่อยดีกว่า
ก็สวัสดีทุกคนนะคะด้านบนด้วยแล้วก็สวัสดีพี่ๆด้านล่างทุกคนนะคะยินดีที่ได้เจอทุกคนมากๆเลยค่ะ
ครับ นี่วันนี้ถือว่าโอกาสดีนะเราได้มาเจอกันแบบนี้นะเบลล่าเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะเราพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่าการที่ได้มาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์กับทาง พี เอ เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากอันดับแรกอย่างที่เห็นคืออบอุ่นมากทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีมากๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่โอ้เป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนได้มาใกล้ชิดกันค่ะรวมถึงทำให้เบลได้ใกล้ชิดกับประชาชนไปอีกระดับหนึ่งด้วย
จริงครับ จริงเลยครับ
ทั้ง เจ็ดสิบสี่ จังหวัดเพราะว่า
ถูก
พี เอ สบายเซอร์วิสเนี่ยจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตของทุกคนทั้ง เจ็ดสิบสี่ จังหวัดค่ะ
เรียกว่าเลือกมาได้ไม่ผิดจริงๆนะครับตอนนี้เราจะได้ใกล้ชิดและที่สำคัญก็คือมันเป็นบริการที่ดีจริงๆอ่ะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และเนี่ยเบลล่าถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานเรียกว่าตลอดทั้งวันแต่ละวันเนี่ยโอ้กิจกรรมไม่รู้อะไรบ้างแต่ละวัน
เยอะมากๆพี่โบค่ะ
ใช่ไหม พี่เชื่อว่าเบลล่ากิจกรรมเยอะจริงอยากให้แชร์หน่อยดีกว่าว่าแต่ละวันวันวันหนึ่งเนี่ยเบลล่าต้องทำอะไรบ้างเอาวันพีคๆเลย
คือเบล คือเบลก็จะมีทั้งแบบถ่ายละครใช่ไหมคะแล้วบางทีอะก็มีแบบไปวิ่งอีเวนต์อะไรอย่างนี้ต่อแล้วก็มีไปลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบในแต่ละวันงานของเบลมันจะหลากหลายและเปลี่ยนทุกๆวัน
ครับ โอ้โห ครับ ครับ อืม
บางวันถ่ายเอ่อแฟชั่นนิตยสารอย่างเงี้ยถ่ายหนังถ่ายโฆษณามันเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็คือยุ่งมากแต่ละวันค่ะ
ครับ คือถ้าเรียกว่าชีวิตเรายุ่งเหยิงเนี่ยเรามาเปรียบเทียบกับเธอคนนี้นะครับรับรองชีวิตเราสบายขึ้นอีกเยอะเลยเบลล่าทำอะไรทั้งวันจริงๆแค่ถ่ายละครเอาจริงก็เหนื่อยมากแล้วแต่แต่ละวันมันไม่ใช่แค่นั้นไง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ววันว่างก็จะมีแบบไปออกกำลังกายแบบทำสวยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงก็แบบให้เวลากับครอบครัวด้วย
อืม ครับ พี่ชอบไหมว่ายังไงต้องมีเวลาทำสวยนะใช่ไหมครับแล้วต้องดูแลตัวเองกันด้วย
ค่ะ คือเอาจริงๆตอนเนี้ยต้องยอมรับว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถช่วยเอ่อในเรื่องชีวิตของเราได้มากๆเราจะทำอะไรเราก็ใช้โทรศัพท์ตลอดใช่ไหมคะอยากจะติดต่อกับใครอยากจะซื้อของอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ซื้อของออนไลน์
จริง ใช่ครับ ออนไลน์หมดแล้ว
หรือว่าจะแบบบริการต่างๆคือเราสามารถหาได้ในแบบในโทรศัพท์หมดเลยรวมถึงแอปพลิเคชันด้วยที่จะสามารถช่วยให้ชีวิตของเราอ่ะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นแบบอย่างเบล
พีเอ Smart Plus อะไรอย่างนี้ อ่า
PEA Smart Plus เพราะว่า
ครับ
เบลอะมีบ้านที่ต่างจังห
ครับ
หลายบ้านแล้วทีเนี้ยเบลก็แบบมันจำไม่ได้อะค่ะว่าอุ้ยบ้านนี้จ่ายค่าไฟหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอามันเป็นเรื่องใหญ่นะและบางทีตกหล่นอ่ะอ้าวกลับมาอีกทีไม่มีไฟใช้นะคุณ
อ่า ถ้าไปแล้วไม่มีไฟจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าคือตัว
ใช่ ใช่ ครับ
พี เอ Smart Plus อะเขาจะสามารถเหมือนเตือนเราในเรื่องของการเอ่อจ่ายค่าไฟด้วยเราสามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันด้วยเพื่อให้ได้บัตร
อืม ใช่เลยครับ
D Point บัตร D Point บัตร
ถูก
D Point คืออะไร เป็น point ที่เราจะสามารถเอาไปแลกลดค่าไฟได้ หรือว่าเอาไปแลกสินค้าอื่นๆ แบบเครื่องดื่มหรือว่าค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ คือนอกจากได้จ่ายค่าไฟแล้ว จริง ๆ มันก็จบแล้ว แต่เรายังได้ point เอามาใช้เป็นส่วนลดหรืออย่างที่เบลล่าบอก ก็คือซื้อนู่นซื้อนี่ได้อีก
ใช่ค่ะ
คุ้มมาก
ใช่ หรือว่าถ้าใครที่ชอบใช้แบบแอปพลิเคชัน ไลน์อะไรอย่างนี้เราก็มีแบบ
อืมครับ
Official ด้วยที่จะสามารถช่วยแจ้งเตือนในส่วนนี้ด้วย
ครับ
รวมถึงช่วยรักโลกด้วยนะพี่โบ
จริงอะยังไงยังไง
เพราะว่าเขาอะมี e-bill ที่สามารถแจ้งเตือนค่าไฟของเรา
อ๋อ ครับ
หรือว่าจะออกใบกำกับภาษีอะไรต่างๆ ในรูปแบบออนไลน์ ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นออนไลน์หมดแล้ว
ก็คือไม่ต้องใช้กระดาษแบบ paperless เลย
ถูกต้องค่ะ
ก็คือไม่ต้องมาใช้แบบเอ่อทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ซึ่งมันมาถึงยุคนี้กันแล้วเนาะ แต่อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกบางบ้านที่อยากจะได้ใบเสร็จเป็นใบๆอยู่เนี่ยเพื่อใช้ในการเก็บหรือว่าทำเป็นประวัติเนี่ยจริงๆก็ยังขอได้เหมือนเดิมนะ
ค่ะ ใช่ก็ยังเหมือนเดิมได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่มช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มาให้ทุกคนได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ สะดวกขึ้นอีกเยอะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงรวมถึง ไลน์ Official Account สบายทุกเรื่องไฟฟ้านะครับ ในโอกาสนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขึ้นทำพิธีเปิดตัวแคมเปญ พี เอ สบาย Service อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับเชิญท่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้สัญญาณเขาดาวน์นะครับ ห้า สี่ สาม สอง เมื่อครบปุ๊บ เดี๋ยวจะมีปุ่มขึ้นที่หน้าจอ ต้องรบกวนท่านผู้ว่าและก็พรีเซนเตอร์ของเราน้องเบลล่านะครับ เอามือสัมผัสที่หน้าจอพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราขออนุญาตทำพิธีเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเขาดาวน์มาเลยครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีนะครับกับแคมเปญ พี เอ สบายเซอร์วิสสบายทุกเรื่องไฟฟ้านะครับและเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพรีเซนเตอร์กับท่านผู้ว่าเดี๋ยวขยับไปใกล้ๆตัวโทรศัพท์นิดนึงวิสนะครับขอบคุณทุกความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่นี้นะครับสิ่งที่ได้จะไม่ใช่แค่ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับประโยชน์เศรษฐกิจประเทศชาติสิ่งแวดล้อมก็จะเกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็แฟนคลับของ พี เอ ทุกคนได้เก็บภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ ระหว่างท่านผู้ว่าและพรีเซนเตอร์ของเราน้องเบลล่าราณีครับ เดี๋ยวเรายังมีอีกหลายช็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ หลังจากเสร็จทุกช็อตแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ว่าแล้วก็คุณเบลล่าจะไปที่backdrop ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปช็อตต่อไปเลยนะครับ ขออนุญาตไปช็อตต่อไปนะครับ ท่านผู้ว่ากับคุณเบลล่ายังอยู่บนเวทีนะครับ หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้นะครับหวังว่าชาว พี เอ จะกลับไปที่โต๊ะทำงานของตัวเองคงยังไม่ได้ออกไปไหนกันต่อใช่ไหมครับ แต่วันนี้วันศุกร์ซะด้วยนะครับมีงานใหญ่เลยนะครับ อย่าลืมนะกัน พี อี เอ Sabuy Service นะครับผม โอเคต่อไปจะเป็นอย่าลืมติดตามนะครับ พี เอ นะครับ Sabuy Service นะครับ Service ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้า เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวหลังจากซีนนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นท่านผู้ช่วยผู้ว่าการจากสำนักงานใหญ่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ